ฟินไม่ไหว มาร์คปันปันนั่งเล่น TikTok ชาวเน็ตจิ้นน่ารักดี ทำเอาเหล่าแฟนคลับฟินไปตามกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่มาร์คปันปัน ไม่ว่ามีโอกาสได้เจอกันเมื่อไหร่ ก็จะมีโมเมนต์น่ารักสดใส มาให้ฟินหัวใจอยู่ตลอดเวลา แม้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่จะขอลดสถานะมาเป็นเพื่อนสนิท แต่ก็ยังหวังดีต่อกันเสมอ โดยในคลิปนี้ปันปันได้ออกมาโพสต์คลิป TikTok คู่กับมาร์ค ซึ่งเป็นการลิปซิงค์เลียนเสียงบทสนทนาการคุยกันของเพื่อน และมีข้อความว่ามีแฟนแล้วครับ หลังจากคลิปได้เผยแพร่ งานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับเข้ามากดหัวใจ และแสดงความคิดถึงถึงความน่ารักของทั้งคู่